เรามาแปรงฟันกันนะอ้าปาก พ่นน้ำก่อนอ่ะอ้าปากอ่ะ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  ปกติอ่ะนี่มือถือกล้องอยู่ปกติอีกมือหนึ่งจะง้างฟันนะคะแต่จะให้เห็นว่าแบบ เกณฑ์เขาแปรงฟันง่ายมากเลยใช่ไหม เราก็จะเอายาสีฟันใส่แค่แบบนิดเดียวนะคะอ้าปากกว้างๆใส่แค่แบบว่าให้พอเปื้อนขนแปรงแค่นั้นเอง แล้วก็จริงๆคือถ้ามีสองมือมือหนึ่งจะต้องคอยแบบว่าอ้าปาก นะ อันนี้แปรงให้ดูว่าแบบไม่ต่อต้านน่ารักไหม เกณฑ์น่ารักนะ โอเคพอแปรงเสร็จนะคะเราก็จะใช้นี่นะผ้าก๊อซ นะคะชุบน้ำต้มสุกแล้วเช็ด จริงๆต้องแปรงให้สะอาดกว่านี้นะอันนี้แปรงให้ดูเฉยๆ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด นะเช็ดโอเคเสร็จหรือยังพ่นน้ำอีกนิดนึงอันนี้จะใส่น้ำต้มสุกไว้จุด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 ให้กินบ้วนปากเอาอีกทีนึงจุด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  โอเคเสร็จแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย